ประตูพระจันทร์นัมซูเป็นประตูระบายน้ำ สร้างขึ้นที่จุดนัดพบของลำธารซูวอนชอน ไหลไปทางทิศใต้และปราสาทดวงจันทร์นัมซูที่ได้รับการบูรณะใหม่ตั้งอยู่ท้ายน้ำของลำธารซูวอน และมีประตูพระจันทร์หงเย่ครึ่งวงกลม เก้า บาน ยิ่งไปกว่านั้นมีการสร้างทางเดินบนสะพานหินแกรนิตและติดตั้งประตูในการเตรียมน้ำให้มีปริมาณเพิ่มขึ้น ประตูประกอบด้วยประตูโค้งเก้าประตู และบนหัวสร้างโพสาไว้เพื่อต่อต้านการรุกรานของศัตรู ในกรณีฉุกเฉินก็ถูกใช้เป็นพื้นที่ โดยที่ทหารสามารถเตรียมพร้อมเข้าโจมตีได้ เพื่อฟื้นฟูประตูพระจันทร์นัมซู เมืองซูวอนได้ทำการตรวจสอบบริเวณประตูพระจันทร์นัมซูในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และการบูรณะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน พ.ศ. อาร์ชซึ่งในภาษาเกาหลีเรียกว่าฮงไวเว่เป็นโครงสร้างสร้างเป็นรูปครึ่งวงกลมคล้ายสายรุ้ง ทำหน้าที่รองรับสะพานและเพดานเป็นหลัก ด้านนอกของนัมซูมูนมีกำแพงสูงเหนือโฮง่อยเวเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูข้ามผ่าน ข้างในมีทหารหลายร้อยคนสร้างปืนยาวที่สามารถป้องกันประตูน้ำได้ มีการติดตั้งรั้วเหล็กที่ประตูน้ำทั้งเก้าเพื่อป้องกันการรุกรานของศัตรู ประตูน้ำแห่งนี้ถูกทำลายจากน้ำท่วมและสร้างขึ้นใหม่หลายครั้ง มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สูญเสียไปหมดสิ้นและถูกขุดขึ้นมาเพื่อสร้างขึ้นใหม่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในระหว่างการก่อสร้างใหม่มีการติดตั้งทางน้ำแยกต่างหากในแต่ละด้านของประตูน้ำในกรณีฝนตกหนักด้วยการใช้กระแสซูวอนซึ่งจำเป็นสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่อาศัยที่สะดวกสบายในซูวอนวาซุง ชีวิตประจำวันในปราสาทก็สะดวกสบายมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากลักษณะของประตูน้ำประตูระบายน้ำจะต้องเปิดอยู่เสมอ เพื่อเสริมช่องโหว่ทางทหารดังกล่าว มีการติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบ เพื่อให้ทหารจำนวนมากสามารถเฝ้าประตูระบายน้ำได้ ตามจุดประสงค์นี้ นัมซูมูนก็สร้างมาอย่างดีเช่นกัน และยังมีรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามอีกด้วย ในกรณีของป้อมปราการซูวอนวาซองไม่มีแม่น้ำใหญ่อยู่ใกล้ๆและซูวอนสตรีมเป็นสตรีมเดียวไม่มีแม่น้ำสายใหญ่ในซูวอนแม้ว่าจะเป็นจุดอ่อนทางภูมิศาสตร์ของซูวอนวาซุง พระเจ้าจุงโจแห่งราชวงศ์โชซอนทรงพยายามสร้างเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองในซูวอนวาซุง ดังนั้นโดยใช้กระแสซูวอนเขาพยายามสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อรักษาแหล่งน้ำ และทำสระน้ำใหม่อันเป็นองค์ประกอบสำคัญของพระราชวังในสมัยโบราณแม้ว่าลำธารซูวอนจะเป็นลำธารเล็กๆในกรณีที่ฝนตกหนักบริเวณแหล่งน้ำอาจท่วมได้โดยสร้างประตูระบายน้ำสองบาน เขาพยายามสองประตูในเวลาเดียวกันฉันคิดว่าสองเป้าหมายของเขาคือควบคุมน้ำท่วมและเพลิดเพลินกับความบันเทิงที่สระน้ำ ผ่านประตูน้ำทิศเหนือลำธารที่ไหลล้นจากสระน้ำที่เรียกว่าองยอนใกล้กับประตูพระจันทร์บุกซูสามารถไปถึงนัมซูมูนได้ตั้งอยู่ใกล้ประตูเปาดานมูลซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าในสมัยนั้นต้องปรับระดับน้ำ เพื่อป้องกันน้ำท่วมพื้นที่โดยรอบเพราะรอบสระน้ำไม่มีภูเขาใหญ่เรียกว่าองยอนและลำธารซูวอนชอนซึ่งไหลมาจากยงยอนเป็นลำธารเล็กๆในกระบวนการจากพระจันทร์เหนือซูถึงดวงจันทร์ซูใต้ คาดว่าระดับน้ำของซูวอนชอนจะสามารถควบคุมได้เพียงพอเพราะกษัตริย์จุงโจคำนึงถึงความปลอดภัยของป้อมปราการซูวอนวาซองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเขาสร้างประตูน้ำสองประตูในลำธารซูวอนเล็กๆเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสน้ำล้นโดยเฉพาะนัมซูมูนอยู่ใกล้กับประตูพัลดานมูลซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าที่มีตลาดการค้าล้อมรอบเพื่อเป็นการปกป้องพื้นที่โดยรอบต่อไป สันนิษฐานว่านัมซูมูนถูกสร้างขึ้น จองประตูซูมูนหรือที่รู้จักกันในชื่อประตูวาฮงมุนได้รับการออกแบบและสร้างอย่างสวยงามและกลมกลืนไปกับทิวทัศน์โดยรอบทางด้านนัมซูมูนมีบทบาทสำคัญในการป้องกันน้ำท่วมของแหล่งน้ำทั้งหมด เป็นประตูระบายน้ำสุดท้ายของซูวอนสตรีมถ้าคุณไปที่นี่คุณสามารถระบุได้ว่าได้รับการออกแบบมาใหญ่กว่าแข็งแกร่งกว่ากว่าประตูน้ำทิศเหนือใกล้ประตูพระจันทร์นัมซูมีหลายพื้นที่ที่มีคนเข้าออกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นขนาดของประตูพระจันทร์นัมซูคือค่อนข้างใหญ่กว่าป้อมปราการซูวอนวาซองคาดว่านัมซูมูนต้องรับผิดชอบการควบคุมระดับน้ำของลำธารซูวอนเมื่อมาถึงประตูน้ำซูมูนขนาดของลำธารซูวอนขยายใหญ่ขึ้น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการออกแบบเพื่อสร้างความปลอดภัยมากขึ้น ในสมัยราชวงศ์โจซุนแม้ว่าประตูมุนนัมซูจะใหญ่พอ หลังจากนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่สองครั้งและน้ำท่วมซูวอนสตรีมกรณีน้ำท่วมประตูนัมซูมูลถล่มและถูกสร้างขึ้นใหม่ในอดีตที่ผ่านมาสิ่งอำนวยความสะดวกการระบายน้ำและการชลประทานสำหรับลำธารซูวอนไม่ได้ติดตั้งแยกกัน ดังนั้นจึงคาดว่าประตูนัมซูมูลไม่สามารถหยุดยั้งน้ำท่วมใหญ่ได้ อย่างไรก็ตามในขณะนั้นในอดีตคิงจุงโจออกแบบและสร้างสระน้ำขนาดใหญ่ในป้อมปราการซูวอนวาซองเพื่อใช้ทรัพยากรน้ำโดยสร้างประตูน้ำทิศเหนือและประตูน้ำทิศใต้ พระเจ้าจุงโจพยายามจัดการทรัพยากรน้ำมันคงเป็นความท้าทายด้านนวัตกรรม